เราคัดสรรวัตถุดิบทั้งหมดเหมือนยกเยาวราชมาอยู่ที่นี่เลย
พาไปกินกระเพาะปลาที่พูดได้เลยค่ะว่ารสชาติไม่ธรรมดา ร้านนี้ชื่อว่าปานมือทองกระเพาะปลาเยาวราชรสไฮไลท์จะอยู่ที่กระเพาะปลาตัวเนี้ยค่ะ
เด็ด
กินแล้วจะรู้สึกต่างจากทุกเจ้าที่เคยกินมา เนื้อกระเพาะปลาของเขามีความนุ่มเป็นเนื้อเดียวกันไม่สากลิ้นเลย
เนื้อ
ตอนกินจะสัมผัสได้ถึงรสชาติที่แตกต่าง และถ้าสั่งชามใหญ่จะได้หมี่ฮ่องกงมาแบบนี้เลยค่ะนอกจากนี้เขายังมีเนื้อปูหอมๆเป็นท็อปปิ้งด้วยค่ะวัตถุดิบทุกอย่างของปานมือทองเนี่ยเขาจะส่งตรงมาจากเยาวราชเลยอย่างคือน้ำส้มที่ใช้ปรุงในกระเพาะปลาดูด้วยตาเปล่าอาจจะดูเหมือนน้ำส้มธรรมดา
นอก วัด ไฮไลท์อีก ทา
แต่พอปรุงลงไปในกระเพาะปลาจะช่วยชูรสชาติได้ดีมากๆเลยค่ะ
แต่
รสชาติเขากลมกล่อมมาก แล้วก็เนื้อแน่นๆกระเพาะปลาเนี่ยส่วนมากเคยกินแต่ไอพี่มันเป็นถุงๆที่ร้านเนี้ยเนี่ยเนื้อกระเพาะปลาเนี่ยแน่นๆจุกๆเลย ทุกอย่างเครื่องแน่นมากเยอะมากอร่อยค่ะ
มาจากกรุงเทพเลยค่ะรู้สึกอร่อยมากค่ะ เข้มข้นนะคะ รสชาติดีกลมกล่อม เนื้อกระเพาะปลานี่แบบรู้เลยค่ะว่าเกรดดี กินแล้วถูกใจค่ะ ก็มากินประจำอยู่แล้วร้านนี้
ใครที่อยากตามแอดไปที่ร้านปานมือทองกระเพาะปลาคนสุพรรณจะตั้งอยู่ในปั๊มบางจากพับพาชัย ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเรานี่เองค่ะ ใครอยากตามแอดไปก็ตามกันไปได้เลยนะ